สวัสดีครับผมสิบตำรวจเอกจำเนียรพุทธังเคงเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์ในตำรวจนครบาลสามเสนจะนำตัวคนสติไม่ดี ไปนำส่งที่โรงพยาบาลบ้า
คุณตำรวจพาคนวิกลจริตหรือคนบ้านี่แหละครับมาส่งสถานพยาบาลครับนี่ก็รอติดต่อเรื่องเอกสารอยู่
นั่งตรงนี้
ไม่ให้นั่ง
ก็มันว่างอยู่
ว่างอยู่ก็ไม่ให้นั่ง
ไม่โอ้โหโดนเจ้าถิ่นคนบ้าเก่าอาละวาดเอาแล้วครับคนบ้านะเฮ้ยระวังระวังคุณตำรวจ
นี่พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
พวกเดียวอะไร
เป็นเหมือนกัน
เฉียบคมเป็นพวกเดียวกับมันมันก็ยอมให้นั่งเลยฉลาดว่า
นั่งได้นั่งได้
พวกเดียวกันเนาะ
โอ้เล่นก็เหมือนเลย
คนไหนคนไข้ใหม่ที่มาส่งนะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้บ้ามันมั่วครับ
คนนี้นี่เองไปไปหาหมอกันไปเร็ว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 
เฮ้ยไม่ได้บ้า
รู้ไม่ได้บ้า
ไม่รู้เฮ้ยพูดแบบนี้เขาไม่รู้เฮ้ย
รู้ไม่ได้บ้าจริงๆไป
เวรแล้วครับบอกไม่บ้าก็ไม่เชื่อถ้าบอกบ้าก็บ้าจริงเลยโอ้ยทำไงดีอะชีวิตไม่มีทางเลือกเลยเฮ้ย
ก็เลยไปนั่งตรงที่คนบ้าเขานั่งเพื่อสลับรัดข้อมือครับเพื่อไม่ให้คนบ้าดิ้นแล้วก็หนีก็ไปรัดข้อมือตัวเองทำท่าเหมือนคนบ้าเลยเล่นหูเล่นตาโดนจับเข้าไปด้วยครับโดนไปว่าผมไม่ได้บ้าผมไม่ได้บ้าผมเป็นตำรวจผมเป็นตำรวจ
ขอขอบคุณ10ตำรวจเอกจำเนียรพื้นดอนเข่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์สน.สามเสนเจ้าของเรื่องแกล้งเป็นคนบ้า